ใครเข้ามาแล้วฝากช่วยแชร์ด้วยนะครับ เข้ามาแล้วอย่าเพิ่งออกครับ อันนี้ความรู้ล้วนๆครับผม เข้ามาแล้วฝากช่วยแชร์กันด้วยครับ เข้ามาแล้วทักทายกันได้เลยนะครับผม ใครเข้ามาหน้าไลฟ์สดแล้วทักทายกันได้ครับ แล้วก็ฝากช่วยแชร์กันด้วยครับ อย่าเพิ่งกดหนีไปไหนครับผม มานั่งดูกันไม่ถึงสิบนาทีครับ อันนี้เอาความรู้ให้ลูกค้าทุกท่านครับ ไม่ว่าคุณจะติดตั้งกับทางเราหรือไม่ไม่ได้ติดตั้งนะครับ ทักทายกันได้นะครับ ฝากช่วยแชร์ด้วยครับ ใครเข้ามาแล้วอย่าเพิ่งกดหนีไปไหนนะครับผม แชร์อ่าไลฟ์นี้นะครับ มาให้ความรู้กับทุกท่านนะครับ คุณจะติดตั้งไม่ติดตั้งหรือจะไปติดตั้งที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ผมให้ความรู้กับทุกท่านครับ ใครเข้ามาแล้วฝากช่วยแชร์ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับใครแชร์แล้วขอบคุณมากนะครับ คือมีความอ่าให้ความรู้เนี่ยอยากให้ทุกคนช่วยกันแชร์นะครับจะได้รู้กันว่าเออ เรา ใช้รถอยู่เนี่ยอยากติดไฟสปอตไลท์หรืออยากใส่อะไรเพิ่มมันเข้าไปในที่รถเนี่ย จะใส่ได้กี่วัตต์กี่แอมป์อะไรประมาณนี้ครับ ทำไมถึงบอกอ่าลูกค้าบางคนขี่เวฟอย่างเงี้ย เขาอยากติดไฟหกสิบวัตต์ทำไมผมถึงบอกว่าไม่สมควรติดติดไม่ได้แล้วบ้างอะไรบ้าง อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับใครเข้ามาดูย้อนหลังก็เข้าไปดูฝากแชร์ฝากอะไรกันด้วยนะครับคลิปนี้ให้ความรู้กันนะครับเป็นไลฟ์สดนะครับพิมพ์โต้พิมพ์ โต้ตอบได้เลยครับผมฝากช่วยแชร์กันด้วยนะครับที่เห็นอยู่นะครับตรงนี้นะครับคือรุ่นร้อยวัตต์นะครับ รุ่นร้อยวัตต์นะครับ SUNBEAM คือตอนแรกว่าจะเอาเข้ามาขายทีนี้พอเราเอามาวัดวัตต์วัดแอมป์แล้วนะครับ ก็อาจจะเอามาขายติดติดร้านบ้างนะครับแต่ก็ ต้องแนะนำลูกค้าแบบนี้ก็คือว่ามันกินไฟสูงมากนะครับ เหมาะสำหรับรถที่แบตเตอรี่สิบแอมป์ขึ้นไปหรือแปดแอมป์ขึ้นไปนะครับจริงๆอ่ะเหมาะกับสิบแอมป์แปดแอมป์ก็ไม่ไม่สมควรด้วยเพราะว่า แบตเตอรี่แปดแอมป์กินไฟแปดแอมป์ มันก็เท่ากับกินเท่าๆกันกับ แบตเตอรี่ก้อนนึงเลยนะครับ อันนี้นะครับผมเครื่องมือวัดวัตต์ของผมนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เดี๋ยว reset ก่อนนะครับอันนี้ที่เราลองนะครับผมก็จะเป็นแบตเตอรี่ลูกนี้นะครับของสปาเจ็ดแอมป์นะครับอายุการใช้งานตั้งแต่เดือนสองนะครับซื้อตั้งแต่เดือนสองนะครับตัวนี้เดือนสองปีหกห้านะครับ อ่ะ เครื่องมือวัดวัตต์ตัวนี้นะครับค่าความเพี้ยนก็มีนะครับแต่ก็ไม่มากนะครับ อ่าไฟนะครับสิบสองโวลต์นะครับ สิบสองจุดห้า นะครับผมนะครับแอมป์ตรงนี้นะครับก็คือโหลดนะครับถ้าเราไม่ต่อโหลดมันจะไม่ขึ้นนะครับ อ่าเดี๋ยวผมต่อคู่นี้ให้ดูก่อนนะครับว่าแบตเตอรี่ตัวนี้เจ็ดแอมป์นะครับ ไฟตอนนี้ให้ดูนะครับลูกค้าสิบสองโวลต์อยู่นะครับตัวนี้เป็นศูนย์หมดนะครับ เดี๋ยวผมต่อคู่นี้นะครับเป็นร้อยวัตต์นะครับ ดูด้วยนะครับว่าวัตต์แท้ไหมครับ อ่าหน้าไลฟ์สดเลยเนาะ อ่ะเรามาดูค่าวัตต์ครับในลูกค้าหนึ่ง หนึ่งร้อยวัตต์นะครับเห็นไหมประมาณเนี่ยเก้าเก้าหนึ่งร้อยวัตต์นะครับ ตัวนี้วัตต์จะ drop ลงไปเพราะอะไรลูกค้าดูโวลต์ตกเห็นไหมฮะ โวลต์ตกลงไปแล้วนะครับตัวนี้กินไฟแปดแอมป์นะครับ กินไฟแปดแอมป์นะครับ เห็นไหมฮะแปดแอมป์กว่าด้วยนะครับ โวลต์ร่วงไปแล้วนะครับจากสิบสองกว่าเมื่อกี้เหลือสิบเอ็ด นะครับนี่ วัตต์ก็ตักวัตต์วัตต์ก็จะตกลงไปเรื่อยๆพร้อมโวลต์นะครับ นะครับแต่กระแสแอมป์นี่ก็คือกินเต็มๆนะครับถูกต้องไหมครับเห็นไหม อันนี้กินแปดแอมป์แบตเตอรี่เจ็ดแอมป์นะครับก็คือ overload นะครับ ส่วนส่วนนี้นะครับผมจะให้ดูเลยนะครับผมจะเสียบให้ดูนะครับว่า รถลูกค้านะครับที่วิ่งวิ่งกันอยู่เนี่ย ไดมันก็จะชาร์จไปเรื่อยๆเขาเรียกอ่าขดลวด ก็เหมือนไดเหมือนไดนาโมในรถยนต์เนี่ยแหละครับเขาก็จะชาร์จเข้าไปเรื่อยๆถ้ารถเราสตาร์ทนะครับ ชาร์จไปเรื่อยๆถ้ายิ่งถ้ารถรุ่นใหม่ๆเป็นหัวฉีดถ้าแบตเตอรี่ยิ่งต่ำ ไอตัว ควบคุมไฟนะครับก็จะกินกระแสมากขึ้นนะครับเขาก็จะผลิตไฟให้มากขึ้นมันก็จะร้อนนะครับ มันก็จะร้อนขึ้นนะครับอนาคตจะมีปัญหาได้นะครับ ถามว่าแบตเตอรี่เจ็ดแอมป์ใส่ได้ไหมเปิดติดนะครับแต่ดูนะครับ จากร้อยวัตต์เมื่อกี้นะครับเหลือเก้าสิบเอ็ด ถ้ายิ่งแบตเตอรี่ แอมป์น้อยลงนะครับหรือใกล้เสื่อมหรืออะไรก็ตามนะครับที่มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มันก็จะใช้งาน วัตต์ ไม่ได้เต็มนะครับอันมันก็จะตกไปเรื่อยๆครับ ซึ่ง ถามว่าติดตั้งได้ไหมติดให้เปิดติดติดได้นะครับใช้งานได้ นะครับแต่วัตต์มันไม่ได้เต็มร้อยนะครับ วัตต์มันจะไม่เต็มไม่เต็มประสิทธิภาพของหลอดนะครับ มันก็จะร่วงไปเรื่อยๆนะฮะเหลือแปดสิบแปดแล้วไหม โวลต์ก็จะตกไปเรื่อยๆครับอันนี้เราพูดถึงเราไม่ได้ต่อไดชาร์จนะครับ อ่ะถ้าสมมติผมเสียบที่ชาร์จเข้าไปนะครับเหมือนเราสตาร์ทรถ ปึ้งเข้าไป เห็นไหม เห็นไหม วัตต์อ่าตัววัตต์จะเพิ่มขึ้นถูกไหมเห็นไหม วัตต์จะเพิ่มขึ้นโวลต์ก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้น ขึ้นนิดๆหน่อยๆเพราะว่าอันนี้ครับที่ชาร์จมันไม่เหมือนรถนะครับรถมันก็จะชาร์จเพิ่มขึ้นได้นะครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ห้าสิบวัตต์ต้องวัดดูก่อนนะพี่ว่าห้าสิบวัตต์แท้ไหมนะครับ วัตต์มโนก็มีเยอะแยะครับ หลอดเล็กกระปิวเดียวบอกว่า แปดสิบแปด วัตต์ ร้อย วัตต์ พัน วัตต์ นะครับ ไอหลอดหลอดเนี้ยนะครับ วัตต์แท้ๆเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหม แล้วก็เดี๋ยวเรามาลองกับ แบตเตอรี่ที่เป็น สิบ แอมป์นะครับ แล้วก็มาเทียบกันดูนะครับ อ่ะ อันนี้ผมให้ดูก่อนนะครับ เห็นไหม ทุกอย่างมันจะตกไปหมดนะครับผม วัตต์ตก โวลต์ตกนะครับ แอมป์ก็ตก ซึ่ง ลูกค้าที่ใช้รถแบตเตอรี่เล็ก แต่ไปติดสปอตไลท์ที่วัตต์สูง ผมบอกได้เลยว่าไฟติดนะครับ เนี่ยไฟยังติดอยู่นะครับ แต่คุณดูนะครับ โวลต์ตก วัตต์วัตต์ตกนะครับ ซึ่งไม่มีประโยชน์กับการที่คุณไปติดวัตต์สูงๆนะครับ ที่จะมาอธิบายให้ฟังแบบนี้นะครับ ผมถึงบอกกับลูกค้าทุกท่านนะครับ สมมติคุณขี่เวฟแบตเตอรี่เวฟมันประมาณ ห้า แอมป์ สี่ แอมป์ ห้า แอมป์ คุณติดแค่ สามสิบ สี่สิบ วัตต์นะครับ มันก็กินกินแอมป์อยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง แอมป์นะครับ มันพอกับรถของคุณนะครับ แต่คุณจะมาติด หกสิบ วัตต์ ห้าสิบ วัตต์ หรือ หนึ่งร้อย วัตต์ มันไม่ มันไม่สมควรติด ถามว่าติดแล้วเปิดติดไหมติดครับ ไม่เถียงครับ เปิดติดแน่นอนครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าหลอดพวกนี้มันโวลต์ สิบสอง โวลต์มันก็ใช้งานได้แล้วครับ อ่า แต่เราดูนะครับ เนี่ย อย่างที่บอกนะครับ โวลต์ตกลงเป็น สิบ โวลต์แล้ว นะ วัตต์เหลือ แปดสิบสอง จากเมื่อกี้เราเสียบใหม่ๆนะครับ ขึ้น ร้อย วัตต์เห็นไหม ถ้าใครมาตั้งแต่แรกนะครับ อ่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกับแบตเตอรี่ก้อนใหญ่นะครับ อันนี้ผมเอาให้เห็นจะๆเลยนะ นี่ผมเสียบชาร์จอยู่ด้วยนะ ดูยังตกเลยนะครับ เห็นไหม นี่คือ เรานึกถึงรถเราอะครับ ขี่ไปเรื่อยๆ ขี่ขี่ทุกอย่างร้อนหมด ทุกอย่างแบบทำงานหนักหมด เพราะว่าอะไร เพราะต้องปั่นไฟวิ่งเข้าแบต อย่าลืมรถหัวฉีดต้องใช้ไฟเข้าไปเลี้ยง ตัว ปั๊มติ๊กตลอดเวลานะครับ อย่าลืมนะครับผม ไม่ใช่รถคาบูนะ รถคาบูเนี่ย แค่เครื่องหมุนคุณถอดแบตก็วิ่งได้แล้วครับผม อ่า เดี๋ยวเรามาดูแบตก้อนใหญ่นะครับ อ่า เดี๋ยวผมกดออกก่อนนะ เอานี้คือในไลฟ์สดเนี่ย พิมพ์โต้โต้ตอบกันได้เลยนะครับ แล้วก็นะครับ ไม่มีตัดต่อแน่นอนครับ คุณพิมพ์อะไรมาผมตอบได้ทันทีครับ ไม่ใช่งานเมคครับผม อันนี้เอามาให้ลูกค้าเห็นจะๆนะครับ อันนี้เป็น สิบ แอมป์นะครับผม ลูกนี้ สิบ แอมป์นะครับ แบตเตอรี่นะ สิบ แอมป์ อ่า เดี๋ยวให้ดูนี้ก่อนนะครับ อ่า ดูวัตต์มิเตอร์ครับ ไฟสิบสองโวลต์เห็นไหมครับ เก้าสิบแปดวัตต์นะครับ กินกินแปดแอมป์นะครับ เนี่ยเห็นไหมเก้าสิบแปดถึงหนึ่งร้อยวัตต์นะครับอ้าวโทษทีหลุด อ่ะอันนี้ให้ดูกันจ่าๆนะครับ ใครไม่เห็นเคลียร์คอมเมนต์ออกไปก่อนนะครับ อ่านี่นะครับแปดแอมป์ถูกนะนะครับอันนี้คือกินกระแสนะครับของตัวหลอดร้อยวัตต์นะครับนี่นะครับเก้าสิบแปดวัตต์นะครับผมแบตเตอรี่เหลือสิบสองโวลต์นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะเสียบไปเรื่อยๆนะ นี่ขนาดลูกแบตเตอรี่สิบแอมป์นะครับผม แบตเตอรี่นี่ก็เพิ่งซื้อมาไม่ถึงตัวนี้ไม่ถึงสี่เดือนครับฝากช่วยแชร์ด้วยลูกค้านี่คือการนี่คือความรู้ของคุณเลยนะครับ คือเปิดติดอะเปิดติดแน่นอนไม่เถียงครับแต่มันได้เต็มประสิทธิภาพหรือเปล่านะครับนะครับเนี่ยเห็นไหม พอสิบแอมป์แล้วเนี่ยวัตต์เต็มนะครับวัตต์นิ่งนะครับมันก็อยู่ประมาณเก้าสิบแปดถึงหนึ่งร้อยนะครับ นี่คือแปดแอมป์กินแน่นอนนะครับคือแปดแอมป์นะครับ ไฟนะครับสิบสองโวลต์ไม่ตกนะครับ เมื่อกี้ลูกเจ็ดแอมป์นะครับก็ตกไปเหลือสิบเอ็ดกว่าสิบกว่าด้วยซ้ำนะครับ ย้อนดูกันได้นะครับผม ถ้าใครที่เพิ่งเข้ามานะครับ ติดไปแล้วรู้สึกไม่ค่อยสว่าง อาจจะไม่ใช่ห้าสิบวัตต์แท้หรืออาจจะห้าสิบวัตต์แท้แต่แบตเตอรี่มันเยอะเกินไปอ่ากินแบตเตอรี่มากเกินไปก็ได้ครับผมนะ อ่าอันนี้คือความรู้ล้วนๆนะครับผมเห็นไหมนี่เราเปิดไปกี่นาทีแล้วประมาณนาทีสองนาทีแล้วนะครับ สิบสองโวลต์นะครับไม่ตกนะครับเก้าสิบ เก้าสิบแปดเหมือนเดิมนะครับอ่าตกเนี่ยประมาณนี้เก้าสิบแปดวัตต์นะครับ นี่นะครับแอมป์ก็แปดแอมป์เหมือนเดิมครับ นี่คือ ถึงบอกว่ายิ่งวัตต์สูงแบตเตอรี่คุณต้องใหญ่นะครับ หรือแบตอ่า แบตเตอรี่คุณเล็กคุณไปติดไฟสปอตไลท์วัตต์สูงนะครับ กำลังวัตต์มันไม่เต็มนะครับกำลังวัตต์มันไม่เต็มซึ่งซึ่งไม่มีประโยชน์กับที่คุณไปติดร้อยวัตต์ ถ้าติดร้อยวัตต์ขอแบตเตอรี่ลูกค้าติดรถสิบแอมป์ครับ ติดตั้งได้นะครับ แต่ถ้าไม่ถึงสิบแอมป์ หกสิบวัตต์พอครับผมหกสิบวัตต์สี่สิบวัตต์นี่พอแล้วนะครับสองรุ่นนี้โคตรแจ่มนะครับ อ่า ถ้า SUNBEAM นะครับจะมีความรู้ให้ลูกค้าตลอดนะครับแล้วก็ มีความรู้ไม่ได้ปากเปล่านะครับอันนี้เราเอาอุปกรณ์มาวัดให้ดูนะครับผมนะ ประมาณนี้นะครับแล้วก็พวกวัตต์มโนก็ไม่รู้นะครับว่าว่ากี่วัตต์แต่ของเรานี่วัตต์เต็มทุกรุ่นนะครับสามสิบวัตต์สี่สิบวัตต์ห้าสิบวัตต์หกสิบวัตต์วัตต์เต็มทุกรุ่นนะครับ อ่าประมาณนี้เลยนะครับใครมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหมครับผม อ่าใครมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมสอบถามเข้ามาได้นะครับผม อยากได้ความรู้ อยู่ต่างจังหวัดอยากติดตั้งเองเราก็สอนให้นะครับผม เพราะว่า คุณอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยบางทีหาช่างดีๆยากหรือหาช่างแบบเก่งๆยากนะครับผมเห็นลูกค้าหลายๆคนเขาแจ้งมาแบบนี้นะครับแต่ถ้าใครพอรื้อรถเป็นนะครับผมสอนให้คุณเส้นต่อเส้นเลยนะครับว่าสายเส้นสีอะไรไปต่อกับสีอะไรนะครับแล้วก็ประกันให้หกเดือนเหมือนเดิมนะครับไม่มีลดประกันนะครับแล้วก็ใครติดตั้งกับผมนะครับก็คือ ดูแลให้หกเดือนเต็มทั้งระบบติดตั้งนะครับฟรีนะครับผม สวิตช์ของเรามีมีแบบเดียวนะครับผมจะเป็น แต่ขายึดมันทำได้สองแบบทั้งยึดหูกระจกแล้วก็ยึดบาร์ครับ หรือใครอยากเจาะรถก็ได้ครับผมเป็นสวิตช์กันน้ำสองร้อยห้าสิบบาทประกันหกเดือนเท่ากัน อ่ะเดี๋ยวเราเอาสวิตช์ให้ดูครับ พอดีมีสินค้าร้อยวัตต์เข้ามานะครับก็เลยมาทำให้ลูกค้าดูนิดนึงนะครับว่าเออมันมีความแตกต่างยังไง นะครับ อ่ะนะครับสวิตช์นะครับผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับที่ผมติดให้ลูกค้านะครับส่วนใหญ่ลูกค้าชอบแบบนี้เพราะว่ามันไม่ต้องเจาะรถนะครับตัวนี้นะครับขายึดนะครับทำได้สองแบบนะครับอันนี้ก็คือเราจะมีขาแปลงให้นะครับทั้งยึดแฮนด์นะครับยึดบาร์นะครับหรือจะยึดหูกระจกนะครับเป็นสวิตช์สองทางกันน้ำนะครับประกันหกเดือนนะครับตัวนี้นะ อ่าซื้อไปติดตั้งเองได้นะครับผมตัวนี้มีปลั๊กแยกให้ด้วยนะครับ นี่ปลั๊กตัวนี้ก็กันน้ำนะครับถอดแยกได้ครับ อ่ะตัวนี้ถอดได้นะถอดเปลี่ยนง่ายนะครับ ประมาณนี้ เห็นหน้าตาแบบนี้นะครับมันมีหลายเกรดนะครับ ไปซื้อทั่วไประวังนะครับตรงนี้จะเปิดได้นะครับ อ่า แบบเจาะก็หน้าตาแบบนี้เลยนะครับเป็นสวิตช์ตัวนี้เลยเจาะรถนะครับ อ่าเป็นสวิตช์แบบนี้แหละแต่เราก็เจาะฝังเข้าไปที่รถเลยนะครับ ทั่วไปนะครับผมตรงนี้ยางตรงนี้จะเปิดได้นะครับแต่อันนี้ของเราแน่นตับครับ แน่นครับ ใช้มานานแล้วนะครับ ติดไปทุกคันนะครับส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้หมดนะครับ ลูกค้าส่วนใหญ่ไม่ค่อยอยากเจาะรถครับวันดีคืนดีมันเสียขึ้นมานะครับรถก็เป็นรูต้องไปซื้อชิ้นนั้นที่เราเจาะนะครับ อ่ะใครมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผม ไลฟ์ไปเรื่อยๆรอลูกค้ามานะครับเดี๋ยวลูกค้า X-Max จะมาติดตั้งไฟนะครับ ใครมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมสอบถามได้เลยนะครับ ร้อยวัตต์เนี่ยจริงๆเนี่ย เหมาะกับรถใหญ่แล้วก็ แบบว่า รถที่ รถยนต์อ่ะติดได้นะครับร้อยวัตต์ ปกติเราจำเป็นต้องติดไฟสองชุดไหมครับผมเห็นคนติดสองชุด อันนั้นแล้วแต่ชอบครับผมที่เขาติดสองชุดเพราะว่าหนึ่งนะครับ ตรงบางโคนหน้าเนี่ยหรือตรงชุดที่มันติดกับแฮนด์เนี่ยมันจะตามมือได้ นะครับส่วนอีกชุดหนึ่งมันติดกับตรงตัวรถเนี่ย มันก็จะตามเหมือนไฟหน้ารถ แล้วแต่คนชอบครับบางคนเขาก็ติดสองชุดเพื่อเอาตำแหน่งมองเข้าไปเห็นมันเหมือนพวก มองง่ายๆเหมือนพวก จี เอส ที่เขาติดหลายๆคู่อะครับ ถามว่าจำเป็นไหมไม่ถ้าติดของเราเนี่ยผมบอกเลยสี่สิบวัตต์คู่เดียวก็จบแล้วครับไม่จำเป็นครับ ที่ส่วนใหญ่นะครับที่เห็นบางบางส่วนนะครับติดหลายๆคู่นะครับเป็นเพราะ ติดคู่แรกไม่สว่างไปซื้ออีกคู่มาเพิ่ม พออีกคู่หนึ่งมาเพิ่มก็ไม่สว่างอีกก็ไปซื้อมาอีก เพราะอะไรครับเพราะว่าตามพวกนั้นนะของมันถูกมากครับ พอถูกมากๆนะครับผม แล้วมันก็จะมาอยู่แบบนี้ครับ อ่ะ มันก็จะมาเป็นกองแบบนี้ครับ นี่นะครับ เต็มเต็มเข่งเลยนะครับแบบแน่นๆเลยนะครับอันนี้แบบ ลูกค้าทิ้งบางส่วนเขาก็เก็บไปก็มีนะครับลูกค้าเก็บกลับก็มีอันนี้คือเขาทิ้งแล้วนะครับ เก็บไว้ให้ลูกค้าเก่าๆได้ดูนะครับ วัยรุ่น ลาซาด้า หรือบางบางคนก็ไม่ใช่ซื้อออนไลน์มานะครับไปติดตามร้านมาเนี่ยแล้วก็มันไม่สว่างเสียตังราคาพอๆกับที่ติดกับเราเลย อ่ะมาให้ดูอีกทีครับ นี่ ปัดปัดไอ้นี้ไปนะครับ ปัด คอมเมนต์ไปนะครับแปดแอมป์นะครับ แปดแอมป์นะครับ สิบสองโวลต์นะครับ เก้าสิบแปดวัตต์นะครับ นี่แบตเตอรี่สิบแอมป์นะครับเสียบเสียบแล้วมันก็ คือใช้งานได้นะครับถ้าสิบแอมป์ขึ้นไปเนี่ยโวลต์ไม่ตกด้วยไหมฮะสิบสองอยู่เหมือนเดิมไอ้ก้อนเมื่อกี้นะครับถ้าย้อนกลับไปดูถ้าใครดูไม่ทันนะครับตกไปเหลือสิบโวลต์เลยนะครับ หนึ่งร้อยวัตต์นะครับ อยากติด ก็ติดให้ครับ แต่บอกก่อนว่า ผมจะบอกลูกค้าทุกท่านนะครับถ้าใคร อยากติดโอเวอร์ของตัวรถตัวเองนะครับ จะบอกลูกค้าเลยว่าไม่สมควรติดครับแต่อยากติดก็ติดให้ครับเพราะว่าติดให้เปิดติดแบบนี้ใครก็ติดได้ครับ แล้วมานั่งวัดให้ดูกันไหมก็ไม่มีใครมานั่งวัดให้ดูครับ โอเคนะครับถ้าไม่มีใครสอบถามอะไรเพิ่มเติมผมขอจบไลฟ์เป็นเพียงเท่านี้นะครับใครสนใจติดตั้งไฟสปอตไลท์นะครับบอกรุ่นรถนะครับทักแชทนะครับแล้วก็บอกด้วยว่ารถคุณมี crash bar หรือเปล่านะครับเพราะราคาติดตั้งมันไม่เท่ากันนะครับ ไฟโปรเจคเตอร์กับไฟแบบไม่โปรเจคเตอร์แบบไหนสว่างกว่ากัน อยู่ที่วัตต์ครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นหัวแก้วนะครับจะมี cut off แต่ถ้าไม่มีหัวแก้ว มีหัวแก้วเนี่ยแบบไม่มี cut off ก็มี แบบ cut off ฟุ้งก็มี นะครับ สว่าง ไม่สว่างอยู่ที่วัตต์ บางทีมีหัวแก้วหน้าตาเหมือนกันเป๊ะแต่ความสว่างไม่มีเพราะวัตต์มันต่ำเกรดต่ำมากครับตัวนั้น หน้าตาเหมือนกัน นะครับเหมือนคุณซื้อ iPhone ก๊อปกับคุณซื้อ iPhone แท้ หน้าตา body เหมือนกันพอแกะเข้ามาข้างในคนละแบบโปรแกรมก็คนละแบบนะครับ เหมือนเรื่องไฟเหมือนกันนะครับ มันก็เหมือนก๊อกน้ำนะครับ คุณมีก๊อกท่อน้ำท่อเดียวกันแต่คุณ พ่วงออกไปสองก๊อก คุณเปิดก๊อกหนึ่งอีกก๊อกหนึ่งก็ drop เพราะว่าแหล่งจ่ายมันเท่าเดิม อ่ะมีใครสอบถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ เพราะว่าเรื่องโปรเจคเตอร์เนี่ยขนาดโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ยังสู้สปอตไลท์ไม่ได้เลยนะครับ มีลูกค้าไปติดมาแล้วเทียบมาแล้วนะครับกับหกสิบวัตต์สิบลำแสงของเราเนี่ยหกสิบวัตต์สิบลำแสงยังกบแสงของตัวโปรเจคเตอร์ที่ติดเป็นหมื่นได้เลยนะครับ ดังนั้นพี่เขาวิ่งมาให้ผมดูเลยแหละ คัตออฟจะคมไม่คมนะครับอยู่ที่คุณภาพของลูกแก้วหน้าหลอดด้วยนะครับ อ่ะสามคนดูครับมีใครจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับไม่มีผมไปแล้วนะครับ นะครับเนี่ยเปิดไปเรื่อยๆนะครับโวลต์ก็ตกไปเรื่อยๆนะครับแบบนี้นะแต่ถ้าเป็น แบตเตอรี่สิบแอมป์ขึ้นไปเนี่ยผมว่าไดชาร์จของตัวรถ รถมอเตอร์ไซค์นั้นๆเนี่ยมันชาร์จเข้ามาพออยู่แล้วครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับมาดูย้อนหลังได้เลยนะครับผมจบไลฟ์เป็นเพียงเท่านี้นะครับ คลิปนี้นะครับฝากช่วยกันแชร์ด้วยนะครับเป็นการให้ความรู้ของ ทุกท่านนะครับที่อยากติดตั้งสปอตไลท์นะครับวัตต์แท้วัตต์มโนก็ต้องมาวัดดูอีกทีนะครับ อย่าไปดูว่าแปดสิบแปดวัตต์แต่หลอดกระปิ้วเดียวเนี่ย หลอดเล็กๆแปดสิบแปดวัตต์ เป็นไปไม่ได้หรอกครับ แล้วก็ แสงเสริงเนี่ยความเข้มมันจะไม่มีเลยนะครับ เวลาวิ่งบนถนนเนี่ยมันสว่างกว่าไฟหน้านิดนึงคุณบอกว่าสว่างแต่ถามว่าใช้งานได้จริงๆไหมผมบอกเลยว่าไม่จริงครับ เพราะผมก็ใช้อยู่ครับ